ไม่เข้าใจ ยอดมานี่มา
6 ขวบกว่าอันนี้6 ขวบกว่าเหรอ คนนี้เหรอ โอเคเลยกระตุ้นได้เลยก็ดีทีไปเลย ไปดีนะ
บอกเขาหน่อยยืนนิ่ง
เจ็บแต่อย่ากระตุกนะเข็มหักนะโอเคป่ะ คนที่ฉีดได้
ๆโอเค
เฉยเฉยเฉย
ปัดป้องกันเรานะ
สามมือตัวโตเลย
ต้องเปลี่ยนหัวเข็มใช่เด็กมันเล็ก
น่าจะ
เก่งจังเลยลูก
ดับ
มากเลยครับ เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณรถพาเที่ยว
เรียนมา
นิดเดียว
นี่อายุประมาณ
อันนี้เกิน5แน่เลย
อันนี้
โอเคโอ้ยเก่งมากลูก
นี่อันเนี้ย
5 ขวบ
เรา
ตัวนี้ตัวร้อนมากเลยอ้าวมาคนสวย
ดับมวย
มาเลยไหนดูสิ
ดับมวย
ตัวร้อนมานี่มากินยา
ตอนนี้ นี่อายุ10 ขวบ
มันไม่มีครับ วัตกรรม
ต่อไป
ที่เป็นหลักเรียนเด้อ
ไม่เห็นยิ้มเลยอ่ะ ยิ้มหวานหน่อยสิ
ไม่เก็บเลยไม่เก็บเลย โอ้คนเก่ง ครูอยากเห็นมีบ้านอ่ะเพิ่มบ้านให้ครูหน่อยดิ บ้านหลังเล็กๆอีกหลายหลังเล็ก กินนมเลยป่ะ ถามคุณไปเลิกก่อนนะเฮียฉันหายไป ค่ะ เอากล่องใส่ทั้งสอง ต่ออะไรดีคะ
โอ้ยถูกใจ
โอ้ด้วยไรเอาของเขาโว้
ฉีดไอ้กันบาดทะยัก ไป ตามเลยนั่นมันดิ
อันนี้ก็โดน ตามพี่มาหน่อย
นั่นแหละนั่น
คุณครูนั่งฉีดแล้วลูกใช้เลย เขาไปอย่างนั้นเอง รอดเลยเห็นป่ะฉีดแล้ว
ตั้งเข็มเดียวนี่แหละฮะ
กันขอถึงคิด ขอที่นะ ยักษ์ เอานะ กันทุกเรื่อง
ไปให้หมอฉีดเลยนี่ก็เป็นอะไร
จะได้จะเอาจะมันเป็น
แต่นอกนะ น้องฉีดยาเดี๋ยวลูก
คิดไว้แม่คิดไว้นะคิดไว้นะแม่นะ ผมไหมนะจะมี ผมก็จัดเอง ผมก็จะจัดหมาย เอาไหม 10 ปีนู่น
ไปพาสปอร์ตไหมอ่ะ
คนปลาเต้
แต่ต้องหาคนแปลภาษาไปด้วยนะเพราะเวลาถาม
เขาคนนี้คุยกับใคร เขา
พาไปเลยสิ ไปนี่ให้ไปเลยเดี๋ยวไม่เจอพี่เลย
ทางไงก็ไอ้ตัวโอเค
แต่ต้องจดชื่อไปให้พี่หน่อย
โตไอ้วัดตะกลัมนี้กับไอ้มอโตกินโตกบาลแต่สีโตกบาล เริ่มนี่โตกบาล พี่ก๊อต
มออู มออี ได้ดิมออีมี
โบ อะไรพวกนี้ เป็นครอบครัวเดียว
นะจันนี่ละออเนาะ
ได้แล้วลูก
จ้า
โอเคยังแหลมอยู่ใช้ได้ลูก
ก็เป็นอะไรกี่ปีครับ
เป็นไรลูก เจ็บเหรอ
คนมีมาก
คะ ประมาณ 22 คนนะพี่โดยเฉลี่ยต่อวันอ่ะมันจะมากันหลายรอบ
เดี๋ยวซื้อหมูมาเร็ว เดี๋ยวหมูใส่เพิ่มไงใส่ห่างไงทำทุกวัน มันร้อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินโปลิโอก่อน
กินน้ำแดงน้ำเขียว กินน้ำแดง
พี่ยาใช่นะมีข้าวกินช้อนหนึ่ง
ไปตรงมา
คุณเนี่ยเป็นนักกรุงเทพได้เลยเนี่ย
สงสารบรรดาเด็กตาดำดำลากินมูมามสงสารไม่ดีเป็นแค่วันนี้ต้องมีวินัย โอเคอ่ะ เราก็พูดภาษาเขมรได้ พูดภาษาเขมร
เลิก
กินกับข้าวด้วยลูก
กินกับข้าวด้วยไม่ต้องกินข้าวอย่างเดียวกับข้าวมีอีกนะ กับข้าวมีข้าวซะเยอะเลยกินข้าวเดียว อร่อยอะดีไหมท่านเทพทำอ่ะ
เทพตายห่า
อ้าว ไปเลี้ยง
เขาไปแบบ
ร้องไห้ไปร้อง
ก็ไปเลยหรือว่ามัน